หากคุณรักในการถ่ายภาพและต้องการถ่ายภาพอย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่ถ่ายเซลฟี่ด้วยกล้องโทรศัพท์มือถือของคุณ และในยุคปัจจุบันที่กล้องมีให้เลือกมากมายหลายรูปแบบ แต่คุณจะเลือกซื้อกล้องอย่างไรในเมื่อนี้เป็นครั้งแรกที่คุณจะเริ่มต้นถ่ายภาพด้วยกล้อง มีปัจจัยทางเทคนิคมากมายที่ต้องพิจารณา ซึ่งอาจทำได้ยากในช่วงแรก และยังมีปัจจัยส่วนบุคคลบางประการที่จะช่วยให้คุณตัดสินใจในการเลือกซื้อกล้องตัวแรกได้อย่างง่ายขึ้นในคลิปนี้เราจะมาอธิบายให้ฟังว่านักถ่ายภาพมือใหม่ควรจะเลือกซื้อกล้องที่ดีที่สุดสำหรับจุดประสงค์ทางศิลปะและระดับทักษะของคุณได้อย่างไร วิธีที่ง่ายที่สุดในการเริ่มถ่ายภาพและเลือกซื้อกล้องตัวแรก คือการหาช่างภาพที่คุณรู้จักและนับถือ และปรึกษาพวกเขา ไม่เพียงแต่พวกเขาจะช่วยคุณเลือกแนวทางการถ่ายภาพที่คุณต้องการเท่านั้น แต่ยังอาจช่วยคุณเลือกซื้อกล้องตัวแรกได้อีกด้วย ช่างภาพมืออาชีพส่วนใหญ่มักจะใช้กล้องระดับไฮเอนด์ซึ่งอาจจะเกินงบประมาณและระดับทักษะของคุณ แต่พวกเขาสามารถแนะนำคุณไปในทิศทางที่ถูกต้องได้ จากนั้นคุณจะสามารถมองหากล้องตัวแรกที่ไม่เพียงตอบสนองการถ่ายภาพของคุณได้เท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงเงื่อนไขปัจจัยของคุณอีกด้วย ตัวอย่างเช่น การถ่ายภาพแนวสตรีท คุณควรเลือกซื้อกล้องที่มีขนาดเล็ก น้ำหนักเบา และเลนส์ฟิกติดตัวเพียงตัวเดียว ดังนั้นคุณจึงจะสามารถเลือกซื้อกล้องแบบเล็งแล้วถ่าย ที่มีราคาไม่แพงและมีระยะโฟกัสที่เหมาะสมได้ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับประเภทของกล้องกันก่อนนะครับ ประเภทของการถ่ายภาพแต่ละแบบ จะสามารถบอกประเภทของกล้องและเลนส์เฉพาะที่ต้องมีได้ ดังนั้นขั้นตอนแรกคือการทำความเข้าใจประเภทของกล้องที่มีจำหน่ายอยู่ในท้องตลาดทั้งมือหนึ่งและมือสองเสียก่อน เลือกกล้องฟิล์มหรือกล้องดิจิตอล กล้องถ่ายภาพที่นิยมในปัจจุบันมีทั้งแบบฟิล์มและแบบดิจิตอลขึ้นอยู่กับวิธีการถ่ายภาพของคุณ การถ่ายภาพแบบฟิล์มถือเป็นประเภทของการถ่ายภาพอย่างหนึ่ง ที่ยังคงได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ดังนั้นหากคุณตั้งใจจะเข้าวงการฟิล์มแล้ว ก็ควรซื้อกล้องฟิล์มตั้งแต่แรกจะดีกว่า แต่หากคุณยังไม่แน่ใจในความต้องการของคุณ ยังขาดทักษะการถ่ายภาพ หรือไม่แน่ใจว่าจะสามารถจ่ายค่าฟิล์ม ค่าล้างได้ในระยะยาวหรือเปล่า ก็ควรซื้อกล้องดิจิตอลแทนจะดีกว่า เพราะยังไงกล้องดิจิตอลค่าใช้จ่ายในระยะยาวนั้นถือว่าน้อยกว่ามาก สามารถดูภาพได้ทันที ถ่ายภาพได้มากเท่าที่คุณต้องการ หากยังไม่เต็มการ์ดหน่วยความจำ และช่วยให้คุณประมวลผลภาพหลังการถ่ายได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย นอกจากนี้ยังมีกล้องดิจิตอลหลายรุ่น ตั้งแต่รุ่นใช้งานง่ายในราคาไม่แพง จนไปถึงรุ่นที่สามารถบันทึกภาพและวิดีโอคุณภาพสูงได้ ต่อมาคือเลือกกล้องที่ถอดเปลี่ยนเลนส์ได้ หรือกล้องแบบถอดเปลี่ยนเลนส์ไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะเลือกกล้องฟิล์มหรือกล้องดิจิตอลคุณก็ต้องเลือกอีกว่าจะเลือกกล้องที่เปลี่ยนเลนส์ได้หรือเปลี่ยนเลนส์ไม่ได้ กล้องที่ถอดเปลี่ยนเลนส์ได้จะช่วยให้คุณสามารถสลับเลนส์ได้หลายตัว ช่วยเพิ่มอิสระในการถ่ายภาพของคุณได้เป็นอย่างมาก เพราะคุณสามารถใช้กล้องตัวเดียวในการถ่ายภาพได้หลากหลาย โดยใช้ได้ทั้งเลนส์ฟิกและเลนส์ซูม เลนส์ telephoto และเลนส์มุมกว้างแบบพิเศษ จนถึงเลนส์เฉพาะอย่างเลนส์ macro และเลนส์ fisheye รวมถึงเลนส์อื่นๆได้อีกมากมาย กล้องที่เปลี่ยนเลนส์ไม่ได้จะมีเลนส์ติดกล้องเพียงตัวเดียว ซึ่งอาจเป็นเลนส์ฟิกหรือเลนส์ซูมก็ได้ ขึ้นอยู่กับรุ่นของกล้องซึ่งหมายความว่าคุณจะถูกจำกัดให้ใช้คุณสมบัติต่างๆที่กล้องมีให้ ไม่ว่าจะเป็น ระยะโฟกัส หรือช่วงรูรับแสง โดยมากแล้วกล้องที่เปลี่ยนเลนส์ไม่ได้จะเป็นกล้อง rangefinder หรือกล้อง compact กล้องที่สามารถถอดเปลี่ยนเลนส์ได้นั้น โดยมากจะมีขนาดใหญ่กว่า หนักกว่าและซับซ้อนกว่ากล้องที่เปลี่ยนเลนส์ไม่ได้ กล้องประเภทนี้ต้องใช้เวลาเรียนรู้และฝึกฝนมากพอสมควร นอกจากนี้กล้องที่เปลี่ยนเลนส์ได้ยังมีราคาแพงกว่าอีกด้วย แต่ข้อดีคือมันมีความแข็งแรงทนทานมากกว่า สามารถควบคุมด้วยมือได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นเพื่อนคู่ใจของคุณได้ในระยะยาว ส่วนกล้องที่เปลี่ยนเลนส์ไม่ได้นั้น จะใช้งานได้ง่ายกว่า ตั้งค่าได้เร็วกว่า และมีความเฉพาะตัวมากกว่า กล้องเหล่านี้มีประโยชน์สำหรับการเรียนรู้องค์ประกอบ และการจัดการด้านเทคนิคจากมุมมองที่จำกัด แต่ก็สามารถควบคุมแบบแมนนวลได้เกือบทั้งหมด และเลนส์ที่ติดมากับกล้องนี้ โดยมากแล้วมักจะมีคุณภาพสูงและรูรับแสงที่กว้าง ต่อมาหากคุณเลือกกล้องที่เปลี่ยนเลนส์ได้ ก็มีทั้งแบบ SLR และ มิเรอร์เลส ทั้งระบบฟิล์มและระบบดิจิตอล ความแตกต่างอยู่ที่โครงสร้างกล้อง SLR หรือ Single Lens Reflex จะมีกระจกภายในที่สะท้อนแสงไปยังช่องมองภาพแบบ Optical ช่วยให้ผู้ใช้มองสิ่งที่เลนส์เห็นได้อย่างแม่นยำ กล้อง Mirrorless จะไม่มีกระจกดังกล่าว สิ่งที่เลนส์มองเห็นจะถูกส่งไปยังเซ็นเซอร์โดยตรง และแสดงบนช่องมองภาพแบบอิเล็กทรอนิกส์ แต่ช่องมองภาพแบบอิเล็กทรอนิกส์นั้นมีความแม่นยำน้อยกว่าช่องมองภาพแบบ Optical แม้ว่าความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีจะลดความแตกต่างนั้นลงได้มาก แต่ช่างภาพบางคนก็ยังรู้สึกได้ว่าช่องมองภาพแบบอิเล็กทรอนิกส์ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นของเทียม สุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับความชอบของส่วนบุคคลนะครับ ทั้งระบบฟิล์มและดิจิตอลกล้องมิเรอร์เลสนั้นมีน้ำหนักเบาและกระทัดรัดมากกว่ากล้อง SLR นอกจากนี้ยังสามารถถ่ายภาพต่อเนื่องได้ในอัตราความเร็วที่สูงกว่า มีระบบโฟกัสอัตโนมัติที่เร็วกว่า และสามารถบันทึกวิดีโอที่ดีกว่า ในทางกลับกันกล้องแบบ SLR ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มหรือดิจิตอลมักจะมีอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ที่ยาวนานมากกว่าอีกด้วย และจากนี้จะเป็นคุณสมบัติหลักที่ควรพิจารณาเมื่อคุณจะซื้อกล้องตัวแรกในแบบดิจิตอลกันครับ ถ้าคุณฟังมาจนถึงตอนนี้แล้ว วิธีพิจารณาในการเลือกซื้อกล้องของเราน่าจะพอช่วยให้คุณตัดสินใจได้ ว่าคุณต้องการซื้อกล้องฟิล์มหรือกล้องดิจิตอลและจะซื้อกล้องที่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ หรือแบบที่เปลี่ยนเลนส์ไม่ได้กันแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาดูคุณสมบัติทางเทคนิค ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการเลือกซื้อกล้องดิจิตอลกัน อันดับแรกคือขนาดเซ็นเซอร์ ขนาดเซ็นเซอร์จะเป็นตัวบ่งชี้คุณภาพของภาพได้ดีที่สุด ยิ่งเซ็นเซอร์มีขนาดใหญ่เท่าไหร่ ขนาดพิกเซลทางกายภาพจะมีขนาดใหญ่มากขึ้นเท่านั้น ขนาดพิกเซลที่ใหญ่ขึ้นก็หมายความว่ากล้องจะจับภาพแสงได้ดีขึ้น และส่งผลให้ประสิทธิภาพในการถ่ายภาพในสภาพแสงน้อยนั้นดียิ่งขึ้น ได้ภาพที่คมชัดและมีความชัดเจนมากขึ้น เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่จะสร้างสัญญาณรบกวนของ ไอ เอส โอ น้อยลง และจะให้ภาพที่ดีขึ้นแม้จะใช้ ไอ เอส โอ ที่สูง ดังนั้นหากคุณถ่ายภาพในสภาพแสงน้อย ต้องการช่วงไดนามิกที่กว้าง และต้องการความละเอียดของภาพสูง คุณจะต้องใช้กล้องที่มีเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ เราจะแบ่งหมวดหมู่กล้องตามขนาดเซ็นเซอร์ดังนี้ กล้อง ฟูลเฟรม คือกล้องที่มีขนาดเซ็นเซอร์ ยี่สิบสี่คูณสามสิบหก มิลลิเมตร คือเทียบเท่ากับฟิล์มขนาด สามสิบห้า มิลลิเมตร กล้องมีเดียมฟอร์แมต คือกล้องที่มีขนาดเซ็นเซอร์ที่ใหญ่กว่ากล้อง ฟูลเฟรม โดยมักจะใหญ่กว่าเป็น สอง เท่า คือ สี่สิบแปดคูณสามสิบหก มิลลิเมตร ใช้สำหรับภาพที่ต้องการพิมพ์ภาพออกมาเป็นขนาดใหญ่ และการประมวลผลหลังการถ่ายอย่างละเอียด กล้อง APS-C คือกล้องที่มีเซ็นเซอร์รับภาพขนาดเล็กกว่ากล้อง ฟูลเฟรม และจะขึ้นกับผู้ผลิตอย่างเช่น ยี่สิบสี่คูณสิบหก มิลลิเมตร สำหรับกล้อง ฟูจิฟิล์มและ นิคอน ขนาด ยี่สิบสองจุดสอง คูณ สิบสี่จุดแปด มิลลิเมตร สำหรับกล้อง แคนนอน เป็นต้น ต่อมาคือระบบ Four Thirds คือกล้องที่มีขนาดเซ็นเซอร์ สี่ต่อสาม ใช้ในกล้อง Panasonic และ Olympus กล้องระบบเซ็นเซอร์นิ้ว คือกล้องที่มีขนาดเซ็นเซอร์ หนึ่ง นิ้ว ส่วนใหญ่แล้วมักจะใช้ในกล้อง compact ต่อมาสิ่งที่ต้องพิจารณาคือความละเอียดของภาพและคุณภาพของวิดีโอ ความละเอียดของภาพและวิดีโอนั้นหมายถึงระดับความละเอียดที่กล้องสามารถจับภาพได้ ยิ่งความละเอียดสูงมากขึ้น ภาพที่ได้ก็จะมีพิกเซลจำนวนมากขึ้น ซึ่งทำให้ได้รายละเอียดที่มากขึ้นและความคมชัดที่มากยิ่งขึ้นตามไปด้วย แต่ความละเอียดของภาพนิ่งและวิดีโอที่สูงเพียงอย่างเดียวก็ไม่ใช่สิ่งที่เพียงพอนะครับ ดังนั้นจึงต้องมีเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ เพื่อจับภาพทุกอย่างให้คมชัด กล้องสมาร์ทโฟนมีความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล แต่มีขนาดเซ็นเซอร์เพียง หนึ่งต่อ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ซึ่งขนาดเซ็นเซอร์ที่เล็กนี้ไม่สามารถให้คุณภาพของภาพเท่ากับกล้องมิเรอร์เลสที่เซ็นเซอร์มีขนาดใหญ่กว่า ถึงแม้เซ็นเซอร์นั้นจะมีขนาดเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลได้เลย ต่อมาคือช่วงเลนส์การที่เรามีกล้องระดับ high-end นั้นเป็นเรื่องที่ดีแต่ก็ยังคงไม่เพียงพอ คุณยังต้องจับคู่กับเลนส์ที่เหมาะสม เพื่อให้ได้องค์ประกอบและคุณภาพของภาพตามที่ต้องการ อย่ามองข้ามเลนส์ที่จะต้องเข้าคู่กับกล้องของคุณอีกด้วย คุณจะพบเลนส์ที่หลากหลายประเภทสำหรับการถ่ายภาพที่คุณหมายตาไว้ ซึ่งมีตั้งแต่เลนส์ราคาเบาๆ ไปจนถึงเลนส์ราคาแพง นอกจากนี้ยังมีเลนส์จากผู้ผลิตอื่นๆ ที่ราคาไม่แพงเท่ากับเลนส์ของค่ายกล้อง และเลนส์ fix นั้นมีประสิทธิภาพมากกว่าเลนส์ซูม และก็ยังมีเลนส์ kit ที่เป็นเลนส์ซูมมาตรฐานที่มาเป็นชุดพร้อมกับกล้อง แม้จะเป็นเลนส์ที่มีความยืดหยุ่นในการใช้งาน แต่มีประสิทธิภาพน้อยกว่าเลนส์ที่ขายแยกต่างหาก เลนส์ kit นั้นเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นใช้งานโดยทั่วไป แต่ไม่เหมาะสำหรับการใช้งานถ่ายภาพในระดับมืออาชีพ แน่นอนว่าใครๆก็อยากใช้ของดีกันทั้งนั้นแต่ทั้งหมดนี้ก็ต้องพิจารณาจากระดับการใช้งานและงบประมาณที่มีควบคู่กันไปด้วยนะครับ ประเด็นสุดท้ายในการเลือกซื้อกล้องตัวแรกก็ต้องพิจารณาที่การใช้งานในระยะยาวด้วย กล้องถ่ายภาพถือเป็นการลงทุน และควรเป็นการลงทุนที่ยั่งยืน การซื้อกล้องตัวแรกของคุณ ควรเป็นการตัดสินใจที่รอบคอบ คิดในระยะยาว และเลือกกล้องที่ตอบสนองความต้องการปัจจุบันของคุณ แต่ยังมีพื้นที่สำหรับการขยับขยายในอนาคตได้อีกด้วยราคาของอุปกรณ์ที่จ่ายไปก็ต้องพิจารณาด้วยว่ากล้องมีโครงสร้างที่ดีแค่ไหน ทนทานต่ออุณหภูมิ น้ำ ฝุ่น แรงกระแทกขนาดไหน เลนส์และอุปกรณ์เสริมมีรองรับหลากหลายหรือเปล่า นอกจากนั้นยังมีเรื่องของการบริการหลังการขาย การรับประกัน การอัปเดตเฟิร์มแวร์อีกด้วย ถึงแม้กล้องนั้นอาจมีราคาแพงกว่า และการใช้ฟังก์ชันต่างๆของกล้องให้เชี่ยวชาญอาจต้องใช้เวลามากกว่าสักหน่อย แต่คุณภาพและการใช้งานในระยะยาวที่ดีกว่า จะถือเป็นความคุ้มค่าในการลงทุนสำหรับกล้องตัวแรกของคุณ เราหวังว่าวิธีคิดในการเลือกซื้อกล้องตัวแรกนี้จะช่วยให้คุณเลือกซื้อกล้องที่ตอบโจทย์ความต้องการในการถ่ายภาพของคุณได้ แต่ถึงแม้ว่าคุณจะได้กล้องที่ดีมาอยู่ในมือแล้ว คุณก็ยังคงต้องเรียนรู้และต้องเข้าใจการถ่ายภาพนั้นๆ จะต้องรู้จักข้อจำกัดต่างๆของกล้อง และมุ่งเน้นไปที่การใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการถ่ายภาพที่สวยงามให้ได้ ความคิดสร้างสรรค์ในการถ่ายภาพและความสวยงามของภาพนั้นขึ้นอยู่กับผู้ถ่าย ทั้งมุมมองและการจัดองค์ประกอบที่ได้จากการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟัง หากมีคำถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วกลับมาพบกับสาระความรู้ในรูปแบบพอดแคสต์ของเราได้ใหม่ ถ้าคุณชอบคลิปในรูปแบบพอดแคสต์นี้ และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็สามารถกดถูกใจคลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆที่สนใจได้นะครับ ฝากทุกท่านที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดกับสาระความรู้ทุกเรื่องราวที่น่าสนใจของการถ่ายภาพและทุกๆความเคลื่อนไหวของเรา คลิปนี้สวัสดีครับ